ทุกข์ในชีวิตเปรียบเสมือนเมฆฝน หมู่เมฆบางครั้งก็ปกคลุมท้องฟ้า บดบังแสงตะวันก่อให้เกิดความมืดมน ฝนที่ตกลงมาสร้างความเสียหาย เปรียบเสมือนความทุกข์ยากที่เข้ามาในชีวิต ทำให้เราเกิดความทุกข์ใจ หม่นหมอง แต่หากเรามัวแต่มองดูเมฆฝน ยืนนิ่งเฉยไม่ทำอะไร ย่อมไม่สามารถหยุดยั้งหรือเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ เราก็จะจมอยู่กับความทุกข์นั้นต่อไป ทางพ้นทุกข์มีอยู่จริง เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เปรียบเสมือนการกางร่มเมื่อฝนตก ร่มจะเป็นที่กำบัง ช่วยให้เราพ้นจากสายฝนไม่เปียกปอน การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องเพิกเฉยต่อปัญหา แต่หมายความว่าเราต้องทำความเข้าใจ ยอมรับ และเผชิญกับปัญหาด้วยสติปัญญา เมื่อเราทำเต็มที่แล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือการปล่อยวางความทุกข์ การปล่อยวางช่วยให้เรามีจิตใจสงบ มองเห็นความจริง เข้าใจว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ อะไรเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เมื่อเราปล่อยวางความทุกข์ ใจของเราก็จะเบาโล่ง มีความสุข และพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่สิ่งใหม่ต่อไป ดังนั้นจงอย่าทุกข์กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เมื่อเราทำเต็มที่แล้ว จงปล่อยวางความทุกข์เพียงเท่านี้ เราจะพบกับความสุขที่แท้จริง